ไม่เก่งภาษาไปเรียนได้ไหม ไปแล้วจะรอดไหม ใช้ชีวิตที่นู่นได้ไหม ขอวีซ่านักเรียนไปแล้วไม่ผ่านต้องเสียเงินอีกรอบหนึ่ง
ไฟฉุกเฉินที่เป็นแบบบอกไฟไหม้อะก็ดังเฮ้ยไฟไหม้เหรอ
สวัสดีนะคะทุกคนมาถึง EP ที่ 4 แล้ว EP นี้จุนจะมาพูดในเรื่องของการเรียนภาษาที่ออสนะคะ รีวิวโรงเรียนที่จูนไปเรียนภาษามา เราจะต้องเตรียมตัวยังไง โรงเรียนเป็นยังไง เราจะต้องรู้อะไรในเบื้องต้นบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยการเรียนที่ออสเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 แบบ ก็คือการเรียนที่แบบไปเรียนเพื่อเอาความรู้เลย แบบเอาความรู้จริงๆ กับแบบที่ 2 ก็คือไปเรียนเพื่อไปทำงานแล้วใช้วีซ่านักเรียนในการทำงาน อันนี้ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของคนที่ไปเรียนนะ ซึ่งของจูนเนี่ย จูนไปเพื่อไปเรียนภาษา คือจูนอยากได้ภาษาจูนก็เลยไป ส่วนการทำงานเนี่ยเหมือนเป็นผลพลอยได้ที่จูนได้มาด้วย เพราะว่าออสเนี่ยการที่ไปวีซ่านักเรียนเนี่ยทำงานได้อย่างถูกกฎหมายนะคะ การเลือกโรงเรียนของจูนนะคะ โรงเรียนเนี่ยจะแบ่งเป็น3เลเวล โรงเรียนที่ออสเนี่ยจะมีการจัดเลเวลทุกๆ6เดือนนะคะ อันเนี้ยต้องคอยอัปเดตตลอดว่าโรงเรียนไหนอยู่เลเวลไหน เลเวลแรกเลเวล1ราคาจะค่อนข้างสูง แต่ว่าการขอวีซ่าถ้าเราลงเรียนภาษาโรงเรียนเลเวล1การขอวีซ่าก็จะง่ายขึ้นค่ะ แต่ข้อเสียก็คือจะราคาแพง ข้อดีก็คือจะได้ความรู้แบบแน่นๆเลย ไม่ต้องโชว์ statement แต่สถานทูตก็อาจจะเรียกดูย้อนหลังได้ค่ะ โรงเรียนเลเวล2นะคะ ราคาจะอยู่ที่กลางๆค่ะ ก็จะได้ความรู้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ strict เท่ากับเลเวล1โรงเรียนเลเวล2เนี่ยใช้ statement ทั้งหมด 6 เดือนย้อนหลัง แล้วก็โรงเรียนเลเวล3เป็นโรงเรียนที่ราคาถูกที่สุด แต่ว่าความเสี่ยงในการขอวีซ่าเนี่ยก็มากที่สุด คือถ้าสมมติว่าเราขอวีซ่านักเรียนไปแล้วเกิดไม่ผ่านอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสียเงินอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นการเลือกโรงเรียนก็สำคัญ อย่างที่2นะคะจะมีการแบ่งเลเวลประเทศด้วย ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยอยู่เลเวลที่2ก็คือความเสี่ยงปานกลาง การจัดเลเวลประเทศเนี่ยก็ส่งผลต่อการขอวีซ่าเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าประเทศไทยอยู่เลเวล3อย่างเงี้ยความเสี่ยงมาก อาจจะขอวีซ่าได้ยากกว่าการที่เราถูกจัดอยู่ในเลเวลที่2ประมาณนั้นนะคะ แต่ละโรงเรียนเนี่ยจะมี attendance ซึ่งมีผลต่อการขอวีซ่าครั้งต่อไปเหมือนกัน คือ attendance อยู่ที่ประมาณ 80-85 up จะดีกว่านะคะ เพราะว่าการต่อวีซ่าครั้งต่อไปเนี่ยมันจะง่ายกว่า เหมือนกับว่าถ้าเราไม่ได้แบบขาดเรียนบ่อยอะไรเงี้ยสถานทูตเขาก็จะมองเห็นว่าอ๋อเรามาเรียนจริงๆนะแล้วก็มีการเข้าเรียนตลอดนะอะไรอย่างนี้ ข้อต่อไปนะคะ โรงเรียนที่จูนเลือกเนี่ยจูนเลือกเป็นโรงเรียนเลเวล2เพราะว่ามันไม่ได้ราคาสูงจนเกินไป โรงเรียนที่จูนเลือกเนี่ยชื่อโรงเรียน English Unlimited Melbourne นะคะ ที่เลือกโรงเรียนนี้เพราะว่า 1 คือเอเจนต์แนะนำมาค่ะ ว่าเด็กที่เคยไปเรียนเนี่ยรีวิวกลับมาว่าโรงเรียนดีนะ โรงเรียนสอนดี แล้วก็ 2 ก็คือโปรโมชั่นตอนนั้นค่าเรียนเนี่ย week ละ210 ดอลก็ถือว่าไม่ได้แพงมาก แล้วก็ข้อ 3 เลยก็คือเพื่อนพี่สาวเคยเรียน คือก่อนจูนจะไปเนี่ยจูนก็ปรึกษาหาโรงเรียนว่าแบบเรียนโรงเรียนไหนดี เรียนอะไรดี จูนก็เลยแบบถาม พี่สาวว่าเฮ้ยมีใครเคยเรียนไหมสรุปว่ามีเพื่อนพี่เคยเรียน แล้วเขาก็บอกว่าเออมันดีนะ ราคาก็ดีด้วย ที่จูนเรียนนะคะเป็น General English General English คือเป็นภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
คือคนจะนิยมไปเรียนคลาสนี้กันเป็นอันดับแรก เพราะว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปเรียน diploma หรือเรียนปริญญาโท ปริญญาตรีอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องมาปรับพื้นฐานภาษากันก่อน อันนี้ก็คือเหมือนเป็นคลาสเริ่มต้นของคนที่อยากจะมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียนะคะ
คลาสเนี้ยก็จะเน้นเป็นฟังพูดอ่านเขียนมีหมดเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมกับเพื่อนๆ ทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียน เพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปกับเอเชีย มีฝรั่งเศส มีสเปน มีญี่ปุ่น เกาหลี แล้วต่อไปเป็นการรีวิวโรงเรียนและการเรียนภาษาในออสของจูนแล้ว มีคนถามจูนเข้ามาเยอะว่าไม่เก่งภาษาเนี่ยไปเรียนได้ไหม ไปแล้วจะรอดไหม ใช้ชีวิตที่นู่นได้ไหม ถามมาเยอะมากๆคำตอบนี้วันนี้จูนจะมาตอบให้ว่า
ถ้าสำหรับจูนนะจูนคิดว่ายังไงก็ไปได้ เพราะว่ามันเหมือนไม่ได้มีใครเก่งภาษามาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วอะคนที่ไปเรียนที่ออสส่วนใหญ่เนี่ยเขาอะก็ไม่ได้ภาษาเขาก็เลยมาเรียน เพราะฉะนั้นคนที่เราเจอในคลาสของ General English เนี่ยก็จะเป็นเลเวลพอๆกัน ถ้าสมมติว่าในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยกลัวแบบสื่อสารไม่ได้เทคโนโลยีอะมันก้าวหน้าไปเยอะมากๆแล้วอะการที่เราสื่อสารไม่ได้เราก็ยังมีภาษากาย ตอนที่จูนไปจูนก็สื่อสารกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องจูนก็แบบว่า Google Translate เลย แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยอะคือเราอะต้องกล้าพูด ตอนที่จูนไปแรกๆใช่ปะไปถึงวันแรกๆอะจูนก็ไปเดินห้างกับดัมเบล ทีเนี้ยจูนก็อยากเข้าห้องน้ำเว้ยแต่ว่าคือจูนอะไม่กล้าพูด แล้วคือพื้นฐานภาษาอังกฤษจูนอะกับดัมเบลอะถ้าเทียบกัน2คนอะคือดัมเบลอะพื้นฐานน้อยกว่า แต่จูนไม่กล้าพูดแล้วจูนก็บอกดัมเบลถามให้หน่อยสิห้องน้ำไปทางไหนดัมเบลก็บอกว่าทำไมไม่ถามเองล่ะจูนก็แบบไม่กล้าถามอะแล้วก็บอกดัมเบลว่าไม่เป็นไรไม่ต้องถามให้ก็ได้ แล้วสุดท้ายดัมเบลก็ไปถามให้ คือมันอยู่ที่ความกล้าของคนเลยอะ
คืออยากให้ทุกคนแบบกล้าพูดกล้าที่จะพูดมันไม่มีถูกไม่มีผิดแค่เขาเข้าใจเราเข้าใจก็พอแล้ว แล้วพอมาถึงการไปโรงเรียนวันแรกนะคะ จูนเรียนเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นเรียนภาคเช้านะคะ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยจูนอยากทำงาน
ก็ระหว่างเรียนเนี่ยก็จะมีเบรก 15 นาที แล้วก็มี lunch 30 นาที
แล้วก็จูนจะบอกว่าการที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะมันเหนื่อยมาก
เพราะว่าเราเรียนเสร็จปุ๊บเราเลิก2โมงครึ่ง2โมงครึ่งเสร็จเราต้องนั่งรถออกไปทำงานนอกเมือง เริ่มงานประมาณ4โมงเราไม่มีเวลาได้ทำอะไรเลยเราเลิกเรียนปุ๊บเราไปทำงานเลยทำงานเสร็จเลิก4ทุ่ม4ทุ่มเสร็จนั่งรถกลับมาอีก5ทุ่มเที่ยงคืนกว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนกว่าๆตีหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นไปเรียนอีกเรียนเช้าอีกเรียน9โมงตื่น8โมงอย่างเงี้ยวนลูปวนลูปหลายๆวันแรกๆมันอาจจะแบบเอ้ยสบายมากเราได้เงินเยอะแต่ว่าพอสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันค่อนข้างทำให้ร่างกายเรามันแบบเหนื่อย
ก็จะบอกว่าให้ทุกคนเตรียมใจไปด้วยมันไม่ได้สวยหรูไปซะทุกอย่างนะคะอ่ะมาต่อพอเริ่มเรียนวันแรกใช่ไหมพอเราไปโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะให้เข้าไปนั่งในห้องก่อนเหมือนห้องคล้ายๆห้องประถมนิเทศจูนก็ได้เจอพี่คนไทยชื่อพี่โบ ตอนนี้ก็ยังคุยอยู่ ตอนนี้พี่โบยังอยู่ออสอยู่ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะมีให้สอบวัดระดับ แต่สอบอะคือมันชิลมาก ทุกคนอย่าไปกลัวคำว่าสอบ ข้อสอบก็จะมีเป็น multiple choice เริ่มจากง่ายไปยาก คือข้อแรกๆอะจูนจะทำได้ แต่พอข้อหลังๆอะจูนก็แบบเอออะไรวะ มีข้อเขียน ข้อเขียนเขาก็จะให้เป็นหัวข้อมาว่าจะให้เขียนเรื่องอะไร เขาก็จะให้เขียน แต่เขาไม่ได้บังคับนะว่าจะต้องเขียนให้ได้เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ แล้วแต่เราเลย ต่อไปก็จะเป็น speaking นะคะ เขาก็จะมีให้คุยกับ teacher teacher เนี่ยก็จะมาถามเป้าหมายของเราที่เรามาเรียนที่ออสเนี่ยเราอยากได้อะไร เราอยากเรียนอะไร แล้วก็มีคำถามทั่วไปด้วย เขาก็จะเหมือนวัดระดับเราอะในการพูด ไอ้วัดระดับเนี่ยก็จะเป็นฟังพูดอ่านเขียนหมดเลย พอพูดคุยเสร็จเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าเราอะได้อยู่เลเวลไหน แล้วก็จะไปแจกอุปกรณ์การเรียนหนังสือตามเลเวลที่เราได้นะคะ ไอเลเวลเนี่ยมันก็จะแบ่งตามศักยภาพของเรา เพื่อที่เราจะได้คลาสที่เหมาะสมกับเราที่สุด เลเวลเนี่ยจะแบ่งเป็นตั้งแต่ง่ายไปยาก แบ่งได้ประมาณ 6 เลเวล 1 คือ beginner beginner คือเริ่มต้นตั้งแต่ A B C อะไรอย่างเงี้ยเลย แล้วก็ 2 คือ elementary นะคะ elementary เนี่ยเหมือนกับว่าเราอ่ะพอรู้ศัพท์ แต่ว่าก็ยังสื่อสารเป็นประโยคอะไรเงี้ยไม่ได้ ถามตอบยาวๆอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้ แต่ก็มีพื้นฐาน ส่วนอันที่ 3 เป็น pre intermediate pre intermediate เนี่ยส่วนใหญ่คนไทยจะได้เริ่มที่เลเวลนี้ เลเวลนี้ก็จะเป็น feel แบบว่ารู้คำศัพท์มาบ้าง แล้วก็สามารถแบบพูดคุยสื่อสารได้เป็นประโยคสั้นๆ เลเวลต่อไปเลเวลที่ 4 intermediate intermediate เนี่ยก็จะเนื้อหาจะเข้มข้นขึ้น แล้วก็เลเวลที่ 5 เป็น upper intermediate เลเวลที่ 6 เป็น advanced แล้วก็จูนเนี่ยได้เริ่มเรียนที่ pre intermediate นะคะ พอวัดระดับภาษาเสร็จนะคะ ก็ได้ไปเริ่มเรียนเลยตั้งแต่วันแรกเลย เข้าไปในห้อง ห้องหนึ่งเนี่ยมีประมาณ 10 คน 10 ต้นๆ ตอนเข้าไปอ่ะคือเกร็งมาก เพราะว่าเราอ่ะเป็นเด็กใหม่คนเดียวที่ได้เข้าห้องนี้ ก็ไม่รู้ทำไมว่าโดนแยกไปคนเดียว
แล้วเข้าไปนะในห้องอ่ะมีคนไทยแค่คนเดียวแล้วเป็นผู้ชาย ส่วนใหญ่ในห้องเนี่ยจะเป็นยุโรปกับเอเชียบ้าง จูนเนี่ยก็เลยหาเพื่อนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นเอเชีย ไปเจอมิกกี้นะคะ มิกกี้เป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ น่ารักมาก นิสัยเขาอะดีมากๆแล้วก็แบบนั่งข้างมิกกี้ตลอดเลย
ข้อดีของการมีเพื่อนต่างชาติคือเราได้ฝึกภาษาแน่ๆ เพราะเราไม่สามารถคุยไทยกับเขาได้ อย่างน้อยก็อาจจะได้ญี่ปุ่นมาด้วย พอเรียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็เริ่มสนิทกับคนในห้อง จูนอะเรียนคลาสเนี้ย8 week
ตอนที่เรียนใช่ปะมันมีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นเว้ยคืออยู่ดีๆอะไฟฉุกเฉินที่เป็นแบบบอกไฟไหม้อะก็ดังเราก็แบบเฮ้ยไฟไหม้เหรอ <laughs> มันดังทั้งตึกดังแบบเรียนไม่ได้อะทุกคนอะในตึกอะก็ต้องแบบอพยพออกมา พอผ่านไปสักพักหนึ่งพอรู้สาเหตุว่าอ๋อมันมาจากอะไร ทุกคนก็เข้าไปเรียนต่อ สรุปไม่ได้ไฟไหม้นะ สรุปคือมีคนทำอาหารแล้วควันมันเยอะแล้วไปโดนเซ็นเซอร์ สนุกมากเลยชีวิตเหมือนแบบประสบการณ์ใหม่มาก
เรื่องต่อไปนะคะ เรียนที่ออสเนี่ยจะมีสอบทุ ทุกๆ week เหมือนเป็นสอบเก็บคะแนน แล้วก็จะมีสอบที่เป็น up level คือสอบใหญ่ การจะ up level เนี่ยเราต้องมีคะแนนเก็บเนี่ยให้ได้มากกว่า 80 คะแนน จะได้ up level ขึ้นไปนะคะ พอจูนเรียน 8 week ของ pre inter ใช่ไหมจูนก็สอบขึ้นไป intermediate ความแตกต่างของ pre inter กับ intermediate เนี่ย teacher จะพูดเร็วขึ้น เนื้อหาจะเข้มข้นขึ้น สอนเร็วขึ้น จูนเรียน intermediate อีก 4 week นะคะ แล้วก็สอบ up level ได้เป็น upper intermediate พอเรียน upper intermediate เนี่ย เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทุกอย่างมันเร็วมากแล้ว เหมือน pre inter อย่างเงี้ย เขาจะมีกิจกรรมให้ทำ มีเกมให้เล่นเยอะมาก พอจูนขึ้นไป upper อย่างเงี้ย จูนรู้สึกว่า เฮ้ย มันเร็วมาก เราตามไม่ทัน แต่ว่าการที่เรารู้สึกอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะไปคุยกับ teacher ได้ว่า เฮ้ย เรารู้สึกเราตามไม่ทันเลยนะ เราจะขอลดเลเวลลงไปก็ได้ กลับไปเรียนให้มันแน่นก่อน ก็สามารถทำอย่างนั้นได้นะคะ จูนเรียน upper ได้2 week ใช่ปะเขาก็เริ่มเรียนออนไลน์กันแล้ว ตอนนั้นนะก็เป็นช่วงโควิดแหละ เป็นช่วงที่ตัดสินใจว่าจะกลับแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ครบ 15 week เออ จูนก็เลยต้องกลับมาเรียนที่ไทยต่อ ออสห่างจากเรา 3 ชั่วโมง 6 โมงของไทย แล้วจูนก็ต้องตื่นมาเรียนตอน 6 โมง แล้วก็เราก็ไม่อยาก attendance ต่ำด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปที่ขอวีซ่ามันจะขอยากขึ้น ตอนที่เรียน pre inter นะคะ สนุกมาก เพราะตอนนั้นนะสนิทกับเพื่อนด้วย มันมีเกมให้เล่นตลอดอย่างเงี้ย อย่างเช่น Kahoot เหมือนเป็นเกมแล้วแข่งกันตอบ ใครได้ที่ 1 ใครได้ที่ 2 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องต่อไปในห้องเนี่ยมีกฎ กฎก็คือห้ามพูดภาษาอื่นนอกจากภาษาอังกฤษเราจะได้ฝึกฝนตัวเองให้มันพัฒนามากขึ้น แล้วก็จะมีการคุยกับ teacher ทุกๆ สอบ up level เขาก็จะถามว่าตอนนี้เราอยากจะปรับอะไรตรงไหนไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า การคุยเป็นการคุยแบบ private แล้วก็เรื่องต่อไปในคลาสเนี่ยจะมี teacher 2 คนเป็นสลับกันเข้า จันทร์อังคาร 1 คน พุธพฤหัสอีก 1 คน เพื่อที่ว่าเราจะได้ enjoy กับมันไม่เบื่อ โรงเรียนที่จูนไปเนี่ยจะมี class activity ด้วย คือเราสามารถไปเข้าร่วมได้ไม่เสียตังค์แล้วแต่คลาสบางคลาสก็จะมีเสียตังค์บ้าง สรุปนะ การเรียนที่ออสเนี่ยน่าประทับใจมากๆ สไตล์การสอนของเขาอะทำให้เราอะได้พัฒนาตัวเองมากๆ มีการแบบเน้นการพูด เน้นการสื่อสาร grammar เนี่ยเขาจะใส่เข้าไปในเนื้อหาที่เราเรียน จะให้เราอะลองใช้จริง
มันจะไม่ค่อยเรียนตามหนังสือเรียนอะไรเงี้ยมากสักเท่าไหร่ เน้นเป็นแบบเป็นเล่นเกม เป็นแบบเปิดหนังดู แบบฝึกหัด จะมีtopic ให้พูดคุยกันตลอดเลย อย่างเช่นตอนเช้าไปเรียน แล้วเมื่อวานอะเรียนอะไรไป ตอนเช้าวันเนี้ยเขาก็จะให้เอาเรื่องที่เราเรียนไปเมื่อวานมาพูดคุยกัน คือมาลองใช้จริง อันเนี้ยมันก็เลยทำให้เราอะไม่ลืมเนื้อหาที่เราเรียนไปเมื่อวาน คือมันจะไม่ใช่แบบท่องจำเพราะว่ามันได้ใช้จริง ๆทำให้การพัฒนาภาษาของเราอะมันค่อนข้างไวกว่าการเรียนที่ไทยที่เป็นแบบท่องจำจูนรู้สึกว่าการเรียนแบบเนี้ยมันโอเคสำหรับจูน
มาเล่าถึงเรื่องที่ประทับใจในโรงเรียนบ้างดีกว่า
คือโรงเรียนที่จูนไปเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่เป็น outdoor ให้ทุกคนในโรงเรียนอะไปทำกิจกรรมร่วมกันที่สวนสาธารณะ ก็จะมีแบบย่างบาร์บีคิวกิน ประเด็นคือฟรีนะคะ อันนี้คือฟรีเหมือนเป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดมา แล้วตอนนั้นนะเรากับเพื่อนก็เริ่มแบบสนิทกันแหละสนิทมากๆ ตอนที่นั่ง tram ไปอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยหาซื้อแอลกอฮอล์ไปกินกันไหมไปนั่งดื่มกัน แล้วก็จะมีแบบกิจกรรมต่างๆ มีเกมแบบวิ่งผลัดมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย เออคือวันนั้นสนุกมากแบบเหมือนได้รู้จักกับเพื่อนมากขึ้น แล้วหลังจากนั้นน่ะก็มีการแบบชวนเพื่อนไป hang out ที่บาร์อีกอะไรอย่างเงี้ยหลายรอบเลย ก็ประมาณนี้นะคะประสบการณ์การเรียนในโรงเรียน English Unlimited ของจูนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะจูนอยากจะให้ทุกคนเนี่ยวางเป้าหมายของตัวเองดีๆ แล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายนั้นจริงๆ เพราะว่าการที่เรามีเป้าหมายแล้วเราทำให้มัน success ได้ เราจะไม่เขวเว้ยว่าแบบเราต้องการอะไร นี่ก็คือประสบการณ์การเรียนภาษาที่ออสของจูนนะคะ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปเลย กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ อันนี้นี่นี่ นี่ ไปแล้ว